สงครามที่กำลังดำเนินอยู่ทั่วโลกในปี 2024 1. ยูเครนกับรัสเซีย ความขัดแย้งนี้เกี่ยวข้องกับปฏิบัติการทางทหารที่สำคัญ ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากและเกิดผลกระทบในวงกว้าง 2. ความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลและปาเลสไตน์ อิสราเอลกับฮามาสความขัดแย้งนี้ทวีความรุนแรงมากขึ้น จนส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อพลเรือนและการมีส่วนร่วมจากผู้มีอิทธิพลในภูมิภาค และสหรัฐอเมริกาสนับสนุนอิสราเอล 3. สงครามในเยเมน การมีส่วนร่วมของสหรัฐอเมริกา และสหราชอาณาจักรต่อกลุ่มกบฏฮูตี ความขัดแย้งนี้เป็นสงครามกลางเมืองภายในเยเมนเป็นหลัก และก่อให้เกิดวิกฤตการณ์ด้านมนุษยธรรมครั้งใหญ่ 4. ความขัดแย้งภายในซูดาน สงครามครั้งนี้ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตหลายพันคนและผู้พลัดถิ่นหลายล้านคน 5. ความขัดแย้งภายในเมียนมา หลังจากการรัฐประหารความขัดแย้งดังกล่าวได้ทวีความรุนแรงมากขึ้น โดยมีกลุ่มชาติพันธุ์และกลุ่มการเมืองต่างๆ เข้ามาเกี่ยวข้อง 6. ความขัดแย้งภายในของเอธิโอเปีย การกบฏในภูมิภาคต่างๆ และความตึงเครียดที่เพิ่มมากขึ้นกับเอริเซีย ความขัดแย้งนี้ส่งผลกระทบอย่างร้ายแรงต่อภูมิภาคแอฟริกาตะวันออก ติดตาม EP ต่อไป